ห้องน้ำแห่งความสุข
ได้ยินมาว่า
โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา
มีห้องน้ำแห่งความสุข
สุขลักษณะ ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาดไม่มีคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีกลิ่นเหม็น พื้นห้องน้ำแห้ง ไม่เฉอะแฉะ ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำได้ ที่เป็นอย่างนี้ เพราะพวกเราต่างช่วยกันรักษาความสะอาด เพื่อให้ห้องน้ำแห่งนี้เป็นห้องน้ำแห่งความสุขของทุกคน สุขกาย กระดาษชำระที่เพียงพอ สเปรย์แอลกอฮอล์ เครื่องจ่ายโฟมที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา ถุงและถังสำหรับทิ้งผ้าอนามัยอยู่ในสภาพดีและหยิบใช้ง่าย ปลอดภัย ปลอดเชื้อ มีห้องน้ำสำหรับเพศชาย เพศหญิง LGBTQ มีทั้งแบบนั่งยอง แบบชักโครก แค่นี้เราก็ใช้ห้องน้ำได้อย่างสุขกาย สบายใจ สุขใจ ที่นี่ ครู นักเรียน และผู้ปกครอง สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยก เพราะห้องน้ำที่ดี สะอาด และปลอดภัย คือคุณภาพชีวิตดีๆ ขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ สุขใจทุกครั้งที่ได้ใช้
มีความสุขมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำสะอาด มีสิ่งสุขภัณฑ์อำนวยความสะดวกต่างๆ เยี่ยมไปเลยค่ะ
รู้สึกดีและสบายใจมากๆเลยครับ ห้องน้ำสะอาดดูใหม่ โรงเรียนใส่ใจทุกรายละเอียด เวลาผมใช้ห้องน้ำมีความสุขมากๆเลยครับ สุดยอด
ป้าภูมิใจมากค่ะที่ได้ดูแลห้องน้ำให้สะอาดค่ะ ป้ามีความสุขมากเห็นทุกคนมีความสุขค่ะ
คุณครูดีใจและประทับใจมากค่ะ ที่โรงเรียนเห็นความสำคัญของคุณภาพชีวิตของทุกคน จนมีห้องน้ำที่สะอาด น่าใช้ได้มาตรฐาน และพวกเราจะดูแลห้องน้ำแห่งความสุขของพวกเราต่อไปค่ะ
ทั้งหมดนี้คือห้องน้ำแห่งความสุขของพวกเรา